อะไรแม่
อีนางบ้าอมรามันยังไม่ถอดใจ มันเขียนพินัยกรรม ว่าถ้าเกิดมันเจอลูกสาวของมัน มันจะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้กับลูกสาวของมันนั่นหมายความว่า มันจะไม่ยกบริษัทให้กับลิน ลินก็ต้องไปอยู่ใต้ตีนนางเอมลิน
แม่รู้ได้ไง
พินัยกรรมเหรอ อะไรเนี่ย
แล้ว แบบนี้ลินจะได้อะไรอะแม่
ได้บ้านหลังนี้ กับเงินอีก50 ล้าน
ก็ยังดี
แต่ต้องรอให้มันตายก่อน
ฮะ
เมื่อไหร่มันจะตาย แล้วเมื่อไหร่เราจะรวย
โอ้ย แก่ ฉันอุตส่าห์เรียกแกว่าแม่ นี่มันยังบ้าเก็บสมบัติให้อีนางนั่นอีกเหรอ
มันคงไม่ยอมยกอะไรให้แกง่ายๆจนกว่ามันจะรู้ว่าลูกสาวของมันนี่นางเอมมาลิน ตายไปแล้ว
แล้วจะทำไงอะแม่
ก็ต้องให้มันรู้ข่าวว่า เอมมาลินลูกสาวมันตายแล้ว
ตายเหรอ แล้วจะทำยังไง